ตึงตึงตึง ในที่สุดท่านเพื่อนก็เดินมาแล้ว ตัวข้ามีนามว่า อัศบลิกิเบฮอมลิฮอ ชื่อเฮียอะไรเนี่ย เอาแหละก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอาบูชึงกากากบันเทิงมานะ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันใน map ของ REBOUND ผมเองก็ไม่รู้ว่า map นี้มันเกี่ยวกับอะไร เพราะฉะนั้นเราก็จะไปเล่นกันเลยดีกว่าแม่ง พูดไปก็ไม่รู้หรอกว่าเกมเกี่ยวกับอะไรอ่ะ เฮ้ย กดตีซ้ายเพื่อ catch high low everyone อ๋อเป็นเกี่ยวกับฟุตบอลเดอร์ มันคล้ายๆกับไอ้นี่ป่ะทุกคน คล้ายๆกับไอ้น่ะ ไอ้รถอะเกมรถอะ เกมรถ เออ นั่นแหละ เกมรถที่มันตีลูกบอลกันนะเฮ้ย เวอร์ชัน Roblox แต่เวอร์ชัน Roblox ไม่ใช่คนมันเป็น <laughs> ธรรมดาเข้าใจไหมมันเป็นแค่ธรรมดา ต้องคอยกัน เฮ้ยท่านเอง ว่าตีไม่โดน <laughs> F เลย มันลอยมาแล้ว ตี เฮ้ยสวย เข้าเข้าสวย กด E เพื่อ hit the ball under พลาอะไรวะ อ๋อ ตีบอลได้สูงขึ้นก็คือเสยบอลสูงขึ้นนั่นเองนั่นคนนะ มีการพุ่งไหม มันเสยแน่ เฮ้ย เฮ้ย มันวิ่งเร็วจังวะ ใช่ ไปเพื่อนไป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  เราทำโกลลูกนี้ด้วยกัน เฮ้ย เกมนี้มันค่อนข้างน่าสนใจเลยตีมาแล้ว นี่ไง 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 ท่านอ่ะอ่านเกมไว้หมดแล้วไอ้พวกงีเงาเอ้ย ตีมา heavy heavy weight heavy weight จังหวะนี้แหละที่มันตีมา เฮ้ย โอ้ไม่ถึงไอ้เหี้ย ทีมสีแดงอยากเอาอ่ะ เฮ้ยมันแม่งว้าวมานั่นแหละ ได้เวลาใช้วิชาเดินชมจันทร์จากวัฒนธรรมจังที่เรียนมา ให้เร็วก่อนได้ก่อน ให้เร็วก่อนได้ก่อน ไอ้เหี้ยเกิน เฮ้ยอย่างนี้ต้องกด W ค้างอย่างนี้กด W ค้าง เอ้ากูมาเกิดได้ยังไงเนี่ย สวยสวยสวยเพื่อนสวยสวยสวย เฮ้ย รับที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  ตีมาตีมาตีมา โอ้แม่งแพ้5-1กูอยากจะเหลือจะเชื่อ อะไรทุกคนนอกจากเกมมันจะมีการตีบอลแล้วก็มีอะไรอีกนะ ability ซึ่งต้องใช้เพชรซึ่งกูไม่มีสักบาทอ่ะไอ้เหี้ยมันจะหาเพชรได้มาจากไหนวะเอาเกมเริ่มยังเนี่ย ปิด shop ได้ยังไง shop ก็ อยู่สีน้ำเงินแล้วกัน <laughs> เงินไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมแพ้สีน้ำเงิน โอ้มันตีเสยจัดไอ้เหี้ย อย่างเอาอ่ะนี่ต้อง use abilities แล้ว เห็นไหม ไอ้เฮ้ย เวอร์เวอร์อะไรกูไปโบยคีนโปเฮ้ยมันเซตอินโทจีปะ ดูใกล้ๆดิ เฮ้ยมันใช่วะเซตอินโทจีด้านในเหรอ เฮ้ยโดนเอาไหมล่ะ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 กูเล่นหน้าโกแค่นั้นแหละสวยเฮ้ยฝีมือเริ่มมาฝีมือเริ่มพัฒนาฝีมือเริ่มพัฒนา เจอการเลี้ยงแบบ บอลเล่บอล เล่บอลเล่บอลเฮ้ย นี่ไงเปิดระดับ high contact high contact elderly แปลว่าอะไรไม่รู้กูพูดไปมั่วพูดไปมั่วเฮ้ยนี่เจอสภาวะโซนของข้าพเจ้าเข้าไปเป็นไงเอเซอินเทอร์จีตรงไหนวะ คิดว่าเก่งหรือเฟี้ยวมากเลยวะ ไอ้หำน้อย โอ้ มีการหลบ ส่งมา ตีมา เฮ้ยสวยเพื่อน ไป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  ไหนวะนี่ไงสวยสวยสวย เชี่ยมันตีสูงจังเฮ้ยกระโดดสูงจังวะ กูว่ากูเล่นบอลเล่อยู่ กระโดดสูงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพื่อนเพื่อนส่งมาได้ส่งมาได้เร็วเข้าเร็วเข้านี่มันเล่นกูด้วย go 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 อะไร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  มา plus ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว อะไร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  อะไรยังหรอกยังหรอกนะ เฮ้ยเดี๋ยวมันตีสองรอบเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เปิดโซนเปิดโซนเลย กูตีไว้ยัง วิ่งเลยเอ้ย ตีกูตีให้กูตีให้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้โอ้ อะไรอะไรอะไรยังมีกูอยู่ ยังมีเฮ้ย ขอร้องโอ้ตกใจหมด เปิดไอ้เกมเดี๋ยวไม่ต้องคุมรีคอยดีๆเปิดตัวเปิด วิ่งแล้วตอนนี้ สวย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 วิ่งไปวิ่งไป วิ่งไป เฮ้ยเฮ้ย ได้ยังไงวะ ไอ้ที่นี่โปกูแจ้งจีมไอ้เหี้ยลองจีมไปก่อนอะไรไม่รู้ลองจีมไปก่อน
5 minutes later.
เฮ้ยมันบอกให้เราไปตรงนี้ทุกคน เดินมาดิอะไร อยู่ดูกูมีตังค์500มันคือ freeze the ball เฮ้ย กดใช้ now ทำการซื้อสกิล freeze the ball equip เลย เฮ้ยมันมีซื้อไม้ใหม่ด้วยวะทุกคน แต่ว่ากูไม่มีตังค์อะนะ ไม่เป็นไรหรอกทำไมเพื่อนกูแม่งดู เฮ้ยเอาแล้วหายไปไหนหมดอ๋อ อะไรวะ โอ้ยเพื่อนกูเจริญ ไม่ไหวละใส่กูจะทำการ freeze the ball จริงก็ยิงมา freeze the ball ตีสี่ลูกพ่อตีสี่ เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะกูเสียแล้วน้อง กูเสียแล้วน้อง เดี๋ยวนะ ไอ้เหี้ยแล้วอีกคนหนึ่งมันไปไหนวะ ไอ้ฮีโร่คิดท่าได้อยู่ไปไหนเนี่ย หายแล้วไง โอ้ยเกมนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ ไอ้เหี้ยโอ้กูยอมกูยอมกูยอม ตัวข้าผู้นี้นั้นไม่อาจยอมรับในชะตากรรมของตนได้เพราะฉะนั้นข้าจะทำการ โอ้ย99บัก <laughs> ก็บักกูไปเล่นเกมต่อดีกว่าไอ้เหี้ย ปิดทีมเลย <laughs> ปิดทีมเลย เอ้ากูตีไม่ได้กูตีไม่ได้เกิดอะไรขึ้น เข้าแล้วน่ะเข้าแล้วน่ะ เข้าแล้วน่ะเข้าแล้วน่ะเข้าอ้าว <laughs> อยู่ๆกูโดนโชโนชาเดนกัน เฮ้ย feed the ball อะไรอะไรอะไร เพื่อน เสิร์ฟให้สวยๆกูให้สวยให้สวยๆสวย ไอ้ที่นี่มันเก่งจังว่ามันเก่งเกินไปแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยมันคือไอ้นักบาสปะเอ้าทำไมเมื่อก่อนอยู่สีน้ำเงินแล้วแพ้วะหรือมันอยู่ที่สี หรือมันอยู่ที่สี หรือมันอยู่ที่สี เอาไหมล่ะเอ้า กูว่าไม่อยู่ <laughs> กูว่าไม่อยู่ที่สีอะไรใครอยากชนะก็อย่าลืมมาเลือกสีแดงนะไม่ค่อนข้างเก่งอ่ะ เข้าใจไหมแป๊บกูรู้จะทำอะไรกูรู้มันจะทำอะไรกูรู้มันจะทำอะไร เฮ้ยเข้าได้ไงวะ สวยเพื่อนสวยส่งมา เฮ้ยเอาเดี๋ยว ไม่เป็นไรเพื่อนเราคำดาวเราใจเล่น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  สวยเข้ามา Feed the ball feed the ball งอดิ อ้าวเมื่อไหร่จะลงมาเนี่ย ไปลงมาช้าได้สวยสวย ไปเลยไปเลยไปเลย ไหนวะ ไปไปไป ไม่ตะลุมตะบอลอะไรตอนนี้เข้าไปสิสวย เฮ้ยจะปั๊บรอจังหวะเฮ้ยไงน่าขึ้นบนไม่น่าเกี่ยวนะ ไม่น่าเกี่ยวนะไม่น่าเกี่ยวนะ ไม่น่า เดี๋ยวเพื่อนมาเดี๋ยวเพื่อนมาสวยสวยสวย เราจังหวะใช้ feed the ball เดี๋ยว จังหวะนี้แหละ เฮ้ยเอ้า เฮ้ยเดี๋ยวเข้านะ <laughs> ขอลอง ไปไกลๆเลย สวย เฮ้ย เร็วเกิน ไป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  จังหวะเพื่อนเสิร์ฟ feed the ball feed the ball ให้ เป็นอะไรนักหนาวะฮะ เอากูกิ้งไม่มั่วซั่วตอนนี้ อะไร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 ไอ้ เมื่อกี้ลูกพี่เองน้องเมื่อกี้พี่ตีเองแหละท่าดินจันจ้า ท่าดินจันจ้า ตีมั่ว โคตรมั่วบ้านงานเหรอตอนนี้นี่แม่งค่อนข้างทักษะค่อนข้างทักษะเฮ้ยลูกนี้กูทำลูกนี้กูทำแต้ม ผมเอง <laughs> กูเป็นคนปิดสกอร์เว้ยเฮ้ยเดี๋ยวไอ้แก่ได้ใคร <laughs> ได้เกลียดมาก เอาล่ะทุกคนเนื่องจากวันนี้ผมมีเวลาค่อนข้างน้อยก็น่าจะเล่นให้ดูได้แค่นี้แหละนะใครที่อยากจะมาลองเล่นก็มาเล่นกันได้นะคือมันมี skin Berserk ด้วยแม่งค่อนข้างเท่แต่แม่งค่อนข้างแพง <laughs> ใครที่มีตังก็มาเติมและส่วนใครที่อยากจะเล่นก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมแล้วกันนะ เจอกันใหม่คลิปเนอะ ว้า